ไม่อยากจะเชื่อธนบัตรแบบ สิบสอง ชนิดราคา สิบ บาทรัชกาลที่ เก้า ปีพศ สองห้าสองสาม บางคนบอกใบละ หนึ่งแสนบาทมันแพงอะไร ตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปหาความจริงกัน ไปกันเลยครับ ไป ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และสวัสดี ย้อนหลังปีใหม่ด้วยนะครับผม ก็ ขอขออวยพรย้อนหลังนะฮะ เพราะอะไรนะครับผม เพราะว่าตอนปีใหม่ผมไม่ได้ทำคลิปนะฮะ ก็ผมไปขายของนะครับผม ผมไปขายน้ำนะฮะ เพราะว่าบางครั้งก็เราจะทำคลิปมันแบบยังไงฮะ บางวันก็แบบจะว่าแบบว่าเสียงมันแทรกนะครับผม มันทำคลิปลำบากนะฮะหรือบางวันเขาก็ คือผมอยู่ห้องเช่าก็ต้องทำใจใช่ไหมฮะ คือคือจะซื้อบ้านอยู่เอาพูดตรงๆนะครับผมจะซื้อบ้านอยู่เองก็ไม่มีตังค์นะครับผมก็ต้องอยู่ห้องเช่าแล้วอยู่ห้องเช่าเราก็ต้องทำใจนะฮะ คือทำคลิปแล้วก็ไม่พูดก็คนดูก็ว่าผมอีกใช่ไหมฮะไม่ใช่นะครับผมเพราะว่า บางทีเขาจะมีแบบกะเด็กนะฮะเขานอนกันอยู่บ้างแล้วเราเรารีวิวอะ แบบกระซิบอย่างนี้ฮะกระซิบก็ เอฟ ซี บอกว่าฟังไม่รู้เรื่อง ก็ต้องพูดแหกปากพูดก็แบบกลัวเสียงดังรบกวนชาวบ้านนะครับผม ก็เลยผมไม่ได้ทำทุกวันนะฮะก็เมื่อก่อนอะเมื่อสี่ห้าเดือนที่แล้วผมทำทุกวันนะฮะหลังๆมาอาทิตย์หนึ่งสองสามหนแค่นั้นเองฮะเพราะว่าผมก็เกรงใจชาวบ้านเขาเหมือนกันนะฮะ ไอ้เรื่องเกรงใจก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมและส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ คือเวลาผมจะทำคลิปปุ๊บก็ บางคนก็มันแบบ แหกปากบ้างเสียงแทรกเขาบ้างว่ายังไงอะ คือคือไม่รู้ว่าเขาทำประชดหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเขารำคาญเขาก็พูดประชดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ คือมันคุยแข่งกันมันทำคลิปไม่ได้นะครับผมก็เลยนั่นแหละฮะผมถึงได้ไม่ได้ทำนะฮะก็ต้องขอกราบอภัยจริงๆนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ subscribe ก็ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าร้อย subscribe นะครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะ ขอให้ เอฟ ซี เลือกกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ Channel นะครับผมจะมารีวิวธนบัตรแบบสิบสองนะฮะ ก็จะเป็นธนบัตรแบบสิบสองนะครับผมชนิดราคาสิบบาทนะฮะรัชกาลที่เก้านะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นพระทรงม้านะฮะส่วนด้านหน้าก็เป็นรัชกาลที่เก้าของเรานะฮะก็จะเป็นแบงค์สีแดงนะครับผม ก็เริ่มประกาศออกใช้นะฮะประกาศออกใช้ วันที่ยี่สิบนะครับผม กันยายนนะฮะปีพศสองห้า ปีพศสองห้าสองสามนะครับผมขนาดธนบัตรนะฮะขนาดธนบัตรกว้างนะครับผมก็อยู่ที่ หกจุดเก้า เซนนะครับผมและความ ยาวของมันนะฮะความยาวก็อยู่ที่ สิบสามจุดสอง เซนนะฮะ มีบางช่องเขาประกาศรับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทจริงไหมนะครับผมไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะฮะก็ในคู่มือที่ผมมีอยู่ในหนังสือตัวนี้นะครับก็จะไม่มีราคาบอกนะครับถ้าเป็นเหรียญก็จะมีราคาบอกและจะมีจำนวนการผลิตเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ก็มีบอกนะครับถ้าเป็นอ่าพวกแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์สิบบาทแบงค์ยี่สิบบาทแบงค์ห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่มีราคานะฮะ แต่เอาเป็นว่าใบนี้นะฮะราคาหนึ่งแสนบาทไม่จริงนะครับผมจะไปเชื่อนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมทุกคน ถ้า หนึ่งแสนบาทจริงจริงใช่ไหมฮะตอนนี้ คนทั้งประเทศไทยก็รวยไปหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ บางช่องก็เชื่อถือได้นะครับผมมันมันจะมีอ่า มันจะมีช่องอาจารย์ก็มีนะฮะบางคนก็ อ่าซื้อมาขายไปก็มีนะฮะบางคนก็รีวิวก็มีนะฮะ แล้วก็บางคนก็พ่อค้ารับซื้อเหรียญด้วยขายด้วยก็มีนะฮะก็ทุกคนอยากขายก็พยายามไปศึกษาหลายช่องนะฮะ เพราะบางช่องเขาก็รีวิวเฉยๆนะครับผม รีวิวแบบไม่ได้ขายไม่ได้ซื้อนะฮะแต่ส่วนช่องผมอะผมไม่ได้รับซื้อแต่ผมขายอย่างเดียวนะฮะ โอเคนะครับผมก็ ช่องผมก็จะรีอ่ารีวิวเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่านะฮะแล้วก็ ขายเหรียญนะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ ถ้าผมไม่ได้รับซื้อก็ต้องขออภัยจริงนะฮะเพราะว่าผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญนะฮะผมเป็นพ่อค้าขายเหรียญนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่าราคา ก็อยู่แค่หลักร้อยหลักสิบหลักร้อยแค่นั้นเองฮะหลักแสนเป็นไปไม่ได้นะครับผมประมาณนี้นะอันไหนตกหล่นไปบ้างขาดเหลือไปบ้างก็ใครที่ ไม่ถูกใจก็มาสอนมาบอกมากล่าวกันได้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมก็สอนได้ไม่ใช่ปัญหาผมผมก็บางอย่างผมก็รู้บางอย่างผมก็ไม่ได้รู้นะฮะ ก็อันไหนก็ อันไหนที่ว่าผมไม่รู้หรือว่าตกหล่นไปบ้างก็มาแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็มาบอกมาสอนกันได้นะฮะส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วไม่รู้ตสีตสา อยากจะศึกษาไปพร้อมกับมือใหม่ขายเหรียญ Channel เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของแบงค์สิบบาทกันต่อเลยนะครับไป นะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าหากมือใหม่ขายเหรียญ channel พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะก็ ก็ถ้าเป็น เอฟ ซี ก็จะรู้อยู่นะครับเพราะผมก็รีวิวแบบชาวบ้านธรรมดาก็ผมผมก็ไม่ใช่อาจารย์หรือว่าผมก็ไม่ใช่เซียนนะครับผมผมก็เป็นคนธรรมดานี่แหละฮะ แต่ว่าผม เป็นคนตรงๆอยู่แล้วนะครับผมผมก็ชอบพูดแบบชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ก็โอเคนะครับผมถามว่าผมรู้มากเหรอผมก็ไม่ได้รู้มากนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่แบบไม่ถูกใจหรือไม่ชอบผมก็ คุณก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเองนะครับไปดูช่องอื่นนะครับผมโอเคนะฮะ ก็เอาเป็นว่า อ่าแล้วผมขออนุญาตบอกหน่อยนะครับผมพวกที่คอมเมนต์นะฮะ คุณบอกว่า ปั่นยอดวิวบ้าง แบบนู้นบ้างแบบนี้บ้างคุณเข้าใจไหมฮะคุณดูคลิปไม่จบคุณดูแค่ปกคลิปคือใช่นะปกผมมันผมใส่ราคาไว้ใช่ผมยกตัวอย่างนึกออกไหมฮะคุณต้องเข้ามาดูเนื้อหาในคลิปนะฮะไม่ใช่ว่าคุณดูแค่ปกคลิปปุ๊บหาว่าผมไปหลอกลวงไปหลอกลวงยังไงผมถามเลยดิผมไม่เคยไปประกาศรับซื้อเลยนะฮะ โอเคนะครับผมก็ มันเดี๋ยวนี้และเอาและทีไอ้พวกช่องปั่นทั้งหลายนะครับรับซื้อแบบเป็นแสนเป็นหมื่นเหรียญอย่างอ่าไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมอย่างเหรียญหนึ่งบาทเนี่ยล่อเป็นสองสามพันอะไรประมาณนั่นแหละ ที่อย่างนั้นก็ทำกันได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับผม ที่ผมออกมาพูดความจริงเพราะว่า คนที่เขาไม่รู้ชาวบ้านตสีตสานะครับเขาจะได้ไม่ต้องหลงเชื่อนะครับผมจะได้เสียยังไงอ่ะ คือบางคนเขาก็ไม่มีเงินนะครับ เขาเห็นพวกคุณเขาประกาศรับซื้อเท่านั้นเท่านี้คนที่เขาไม่รู้ตสีตสานะฮะเขาก็อยากขายพอเขาทักไปปุ๊บคุณก็ไม่ตอบกันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพวกเขาเหล่านั้นนะเขาเสียความรู้สึกนะครับผมโอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นบางคนเข้าใจไหมฮะอยากจะขายเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับเพื่ออะไรนะฮะเพื่อจะได้ มาจุนเจือครอบครัวบ้างอะไรบ้างนะครับผม โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปปั่นหรือว่าไม่ต้องไปหลอกคนดูนะครับผม แค่นั้นเองนะฮะ เพราะเพราะอะไรผมถึงต้องออกมาพูดนี่ขนาดผมไปบอกว่าเป็นมือใหม่รีวิวเหรียญขายเหรียญผมยังโดนด่าเลยนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะ เพราะพวกคุณไปปั่นนะฮะ ไปปั่นว่ายังไงอ่ะก็รับซื้อเท่านั้นเท่านี้คือ เดี๋ยวนี้คอมเมนต์ มีแต่คนคอมเมนต์เข้ามาว่าไงรู้ไหมฮะเขาบอกว่า พวกมึงอ่ะเหมือนกันทั้งนั้นนะอ่ะตายห่าละจะเหมือนเหมือนกันยังไงเห็นไหมโดนเหมาไปด้วยเห็นป่ะ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น พวกคุณก็ต้องแบบอืมผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากมายนะครับผม ถ้าคุณประกาศรับซื้อคุณก็ซื้อไปเลยแค่นั้นแหละเป็นแสนถ้าคุณกล้าซื้อนะฮะ ไม่ถ้าคุณไม่ซื้อปุ๊บเดี๋ยวคนดูเขาก็โดนแบบยังไงคนดูเขาเข้ามาเม้นด่าเหมารวมไปด้วยนะฮะไอ้พวกรีวิวเหรียญมันเหมือนกันทั้งนั้นแหละโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ ผมก็ไม่อยากจะพูดกับพวกคุณเยอะนะเพราะอะไรผมถึงได้รู้ผมก็ดูอยู่ทุกวันนะฮะ ประมาณนี้นะครับก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตกลงอะไรไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะทุกคนนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับผมขออวยพรทุกๆคนด้วยนะครับขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมโอเคนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนเนาะแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องไปขายของแล้วนะครับผมโอเคนะฮะก็ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป
Me stay, undress the lights. Give me a reason, open my eyes. Let me know it's here and now. Chase me down, explain me how. Break me out, I'm not alone, you make me alive.